สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราก็อยู่ในเกม Pixel Gun สามดี นะครับ เพื่อนเพื่อนของผมที่โรงเรียนมันบอกให้ผม cast เกมนี้นะครับ เอ่อเกม Pixel Gun สามดี ครับมี มีไอ อาร์ เจ กับไออาร์มันบอกให้ผม cast Pixel Gun สามดี อ่ะ ผมก็จัดให้แล้ววันนี้ โอ้โห เฮ้ย มี Ender Dragon ด้วยว่าแต่ทำไมเขามันแดงวะ โอ้โห สงสัยเป็น Ender Dragon จากนรก ใส่แว่นใส่แว่นเป็นสมูปปีเตบิเดย์ เลย เอา หยุดแล้วเหรอ Pixel Gun สามดี โอ้โห โชคดีนะเนี่ย ที่ว่ามันมีเอ่อ เกมนี้มันมาบังใบหน้าของผมเอาไว้นะ ดีมากๆเลย ว่าแต่ทำไมมันถึงหยุดวะ Pixel Gun สามดี หยุด What the fuck อาโหลดใหม่ก็ได้นะ โอ้โห โดดขึ้นมาทีละสิบทีละสิบเลย อือหือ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  โอ้โห มีหุ่นด้วย โอ้แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วหันหันไปดูการ์ตูนแวบเดียว เก้าสิบเก้าสิบเก้าสิบสี่เก้าสิบหกแล้วเก้าสิบเจ็ดเก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าหนึ่งร้อยเร็ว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  อ่ะเฮ้ยมาแล้วบุยโอ้ภาพในเกมก็สวยมากครับดูดิ โอ้โห ดวงอาทิตย์นี่โคตรสวยเลยโอ้โหแสบตามาก อ๋อ กดอันนี้เพื่อยิง อู้ปืน อันนี้กดเพื่อกระโดดนะ อ่ะอันนี้กดเพื่อยิงยิง ยิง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  reload กระสุน fuck you fuck you เฮ้ยนี่มันหุ่นนี่ว่าหุ่นทดลอง ไม่ใช่หุ่นทดลองหรอกมันคือ โอ้ โป้ยผ่านด่านนะโว้ยมันคือหุ่นหุ่นกระสอบ เพื่อให้ทดสอบ <gasps> โอ้โหโอ้โหแล้วนี่ไข่อะไรวะไข่ไดโนเสาร์เหรอ แล้วก็มีเกราะแล้วก็มีสไนโอ้โหสไน <gasps> คริสต์มาส วันคริสต์มาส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  ผมก็กะว่าวันคริสต์มาสผมจะมาทำคลิปพิเศษฉลองวันคริสต์มาสนะครับแต่ว่าต้องรอถึงวันคริสต์มาสอย่างเดียวนะ โอ้โหตัวตัวละครผมนี่อย่างกับชาวขี้ก้างเลยเออไม่ใช่อย่างกับคนกะในเกม Minecraft เลยโอ้โห โอ้โหสไน แต่ว่าฉันอยากได้ธนูมากกว่านะไม่ก็หน้าไม้ คอสโบ แล้วก็เกราะมา ใส่เกราะ อาจจะวิ่ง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  แล้วก็รอยเท้าไดโนเสาร์ อะทุยไม่ใช่รอยเท้าไดโนเสาร์มันให้ทำอะไรวะ กดอันนี้ก่อน <gasps> ใส่ชื่อเลยเหรอ โอเค เจ้าจงจำชื่อนี้ของข้าไว้นะ เอ็ม ซี โอเค let's go come on man ไปเล่นกันเลย เมื่อกี้แค่การทดสอบเฉยๆนะครับ อยากเล่นด่านสระน้ำอ่ะ ไม่ก็ด่านนี้ โอเค ฉันว่าฉันเล่นด่านนี้ดีกว่า ด่านทะเล ทะเล โอ้ ทะเล ทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส สดใส มองเห็นเรือใบ ล่อนแล่นอยู่ในทะเล ครูปูสอนเพลง นี้นะครับ รู้สึกเหมือนเกมนี้ผมเคยเล่นมาแล้วนะ โอ้โห นี่น่าอยากกับเจสันเลย มา สวัสดีครับทุกคน ชื่อของฉันนั่นก็คือแม็ก อ๋อ หันหน้าทางนี้ สวัสดีครับทุกคน ชื่อของฉันนั่นก็คือแม็ก ตัวทั้งตัวมีแต่กระดูกเป็นอะไรที่มันโคตรบูอถุยไม่ใช่ละ ขอใช้สไนนะ เออ ใช้ปืนพกก่อน ฮึบ สวัสดีครับทุกคนมีใครอยู่ไหม <gasps> คอม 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 อะไรก็มีแต่ครับ โอ้ ขอโดดเล่นน้ำก่อนนะ สโมปีเดบีเดย์ โอ้โห น้ำเย็นสบายมากครับ มากครับ เฮ้ย น้ำมันที่รักษานี่หว่า ที่เติมเลือด เฮ้ย อื้อหือ ยิง ยิง ป้อง ว้าย ตัวอะไรของแกเนี่ย เฮ้ย พุ่งพุ่ง ยิงแบบหลัง ยิงข้างหลัง เออ ตายเลย เออเออ เฮ้ย ทีวี ทีวี ขอดูทีวีก่อนนะ ดูทีวีไม่ได้อะ แต่ว่าเราเกิดมาในห้องพัก โอ้โห กระจกมันก็เป็นน้ำแข็งที่ไม่มีวันละลาย ย่า กระโดดเอ้ย จากที่สูงไม่เสียเลือดเลยแฮะ นั่นมันรังสีอะไรเนี่ย รังสีอำมหิตแห่งความสีม่วงนะ Holy shit โอ้ย เอ้า อะไรของมันวะเนี่ย แค่ตกน้ำก็ตายห่าเลยแล้ววะ Holy shit ระเบิด ใช้ทำไมอะครับ ผมยังไม่เจอคนเลยอะ แต่ว่าผมชอบใช้ระเบิดนะ คือแบบมันเป็นความรู้สึกที่โคตรอลังการ ยิงยิงยิงเลย คิวไปหนึ่งคนเลย ที่เติมเลือด ที่เติมเลือด อ๋อ นั่นเพื่อนเรานี่หว่า โปเกมอน โปเกมอน บีบมะนาวฆ่างู <gasps> ไอ้ควาย แกไม่รู้เรื่องเลยหรือไงวะ ขำขำ อยู่นิ่งๆดิว่าไอ้หอยหลอด ยิงตูดมันเลย เล่ตายห่าปิดซะ คิวสองคนคิวสองคน ปูเย่ พวกเราคือฝั่งสีฟ้าฝั่งสีฟ้าโอ้เฮ้อใครยิงฉันวะ ไปแล้ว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  พวกเราฆ่าได้เก้าคนในขณะที่มันฆ่าได้ห้าคน มีเรือให้เช่าไหมเนี่ย ว่าแต่มันไม่น่าจะมีเรือให้ <gasps> ฉันเจอเรือเรือของพ่อ เออเรือ ดีมากฉันกระโดดมาได้ <gasps> ถึงขนาดนี้เลยเหรอ ชิบอะชิบอะชิบ โอ้ยเวลาจะหมดแล้วโว้ย ออลิเจตฟังเราฆ่าได้ สิบเอ็ดคนเด้อ พวกเราชนะโบเยโบเย แต่ถ้วยรางวัลห้าสิบแปดต่อสองร้อย เพื่อนพอจะมีสักสองร้อยไหม มาเล่นต่อสนุกดีว่ะพิกเซลกันสองร้อย แต่ว่าแค่ตาเดียวนี่เล่นมาเจ็ดนาทีเลยเหรอวะ เลเวลสองโอ้โหโอ้โหปืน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 โอ้โหได้ เอช พี เพิ่มอีกหนึ่ง มา เล่นเลย สเปรี่โอเค เฮ้ยเพื่อน เพื่อนพอจะมีสักสองร้อยไหม สวัสดีครับเพื่อนชื่อของฉันพาไปละ โอ้เพื่อนกำลังซุ่มอยู่ละ อืม skin นี่เหมือนกับพี่ออยเลยว่ะ เพียงแต่มันเป็นเสื้อสีฟ้าแล้วก็ไม่ใช่เสื้อแจ็คเก็ต ปีนต้นไม้หน่อย โอ้โห <gasps> ใครปาระเบิดมาวะ เดี๋ยวพ่อยิงให้บุญเลยโอ้โห มันลอยไปนู่นเลย นี่ยิงยิงยิง ฉันว่าฉันเห็นอะไรบางอย่างนะเมื่อกี้ โอ้ยพวกแกออกมาได้แล้วไอ้หอยหลอดสองตัวนั่นนะ เออฉันว่าฉันเสียวตูดกับดาบนี้นะเออที่นี้นะโอ้ยขอไปดีกว่าขอไปดีกว่าสเปรี่โอเค โอ้โหเกราะแตกเลยเกราะแตกเกราะแตกโอ้ยเกราะแตก ขอขับเรือก่อน อื้อตาย นี่นึกเหมือนน้ำตื้นนะเนี่ย แกล้งเพื่อนดีกว่าแกล้งเพื่อนร่วมทีม เน่โอ้ยไม่ไม่ไม่เฮือ นั่นไงจะแกล้งเพื่อนก็โดนซะเอง เฮือเพื่อนช่วยด้วยเลือดฉันเหลือหนึ่ง ยิงแมวกันได้ปะ ยิงปืนเอ้ยยิงแมว มีดเสียบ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  เสียบเอ้ยฉันขอใช้ปืนนี้ก็แล้วกันนะ โอ้โห โอ้ปืนนี้ปืนระเบิดนะ โคตรร้อยอ่ะ เฮ้ยทำไมทุกคนมีสัตว์เลี้ยงแต่ฉันไม่มีเลยวะแง่แง่แง่เสียใจอ่ะเออ ตาย ตายแมวไม่ตาย ตาย ตายตูม โอ้ย ตายทั้งแมวทั้ง คนใช้เลยเย้แฮ่ปืนนี้โคตรเจ๋งเลยแล้วปืนอ้อขึ้นสวรรค์เลย ไออาเบะชอบตุยดา โอ้ อ๋อ ปืนนี้ใช้ยังไง อ๋อ ฮับเบอรี่อาร์เตอร์ไฟโอ้โหตกแล้วไม่เสียเลือดด้วยเกมนี้มันอะไรวะเนี่ย ลงนะโอ้โหปลาฉลามขอยิงปลาฉลามเล่นหน่อยนะ ล็อกเป้า ยิง ใช้สไนดีกว่า ยิงยิงเฮ้ยฉลามเป็นอมตะได้ไงวะ ยิง ยิง ไหน ชึกพ่อ โอเคเปลี่ยนปืนเป็นปืนระเบิดดีกว่านะ ปืนเนี่ย ฉันมันทำให้ฉันฆ่าคนได้หลายคนมากสไปรี่โอเค ทอมเมียส เมเวส เฮ้ยใครยิง โอ้ย เพื่อนจะจะแก้แค้นให้เพื่อน ทำลาก่อน อัปเปอรี่อัตไฟ โอ้ เกิดใหม่แป๊บ แกแกฆ่าเพื่อนฉันแล้วก็ทำให้เพื่อนฉันตายหาแล้วก็ทำให้ฉันตายหาเวลาหมดแล้วแต่เราก็ฆ่าได้เยอะกว่าเย้แฮ่แฮ่แฮ่ โอ้ยพวกเราชนะ งั้นก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่ามันจะเกินสิบห้านาทีแล้วเนี่ยสิบเอ็ดนาทีแล้วบ๊ายบาย